อรุณสวัสดิ์วันพฤหัสทุกทุกคน วันนี้หลังจาก ได้ออกกำลังกายเดินออกกำลังกายกันสักพักแล้ว อาจารย์ก็อยากจะให้ ได้ชม กิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์ใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด เนี่ยทุกคน แปลงนี้เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นต้น ต้นลูกปาล์มที่ร่วงจากต้นใหญ่เนี่ย อาจารย์ก็จะ ดูแลเอาไว้เพื่อที่จะ ให้คน ไปปลูก ตามถนนหนทางตามสวนสาธารณะตามโน่นนี่นั่นพอสมควร ทีนี้ เห็นว่ามันน่าจะรก ก็เลยรื้อออก เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ปลูก พืชผักสวนครัวที่เรากินได้เพราะว่าพื้นที่มีจำนวนจำกัด ก็จะเป็นว่านเป็น ของเล็กๆน้อยๆที่อาจารย์จะเตรียมไว้ปลูก ก็เตรียมไปแล้วข้าวของก็ยังไม่ได้เก็บไม่ได้อะไร นี่แหละ น่าจะวันหยุดนี้น่าจะ นี่เตรียมไปแล้วพอมองมาก็แลมันมันรกๆเป็นที่อยู่ของ แมลงที่เราไม่พึงประสงค์ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นป่า ก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ ขยับ สวน ก็เรียกอะไร อาจารย์เรียกว่าสวนหย่อม ขยับเข้าไปอีก จากที่ โอ่งเลี้ยงปลาหรืออ่างเลี้ยงปลาเนี่ยเวลาฝนตกมา ฝนน้ำน้ำฝนที่ตก ก็จะมามาลงที่อ่างปลาพอดี ทำให้ปลาได้ ตาย เราก็หลุดออกจากอ่างไปตาย ทีนี้ก็เลยขยับ อืมขยับเข้าไปอีกนิดหนึ่ง เนี่ยทุกคน ก็เลยมาเอาโอ่งไว้ให้มันพอดี เพื่อที่จะเราจะได้ไม่ มีปัญหาในการ ดูแล เนี่ยทุกคน อากาศยามเช้ายามนี้นิดๆหน่อยๆก่อนที่เราจะได้ออกไปลุยงานกัน เนี่ยทุกคน อาจารย์ก็จัดเองทำเองเพราะว่าค่อยๆยก ยกไม่ไหว ค่อยๆจัดค่อยๆหาค่อยๆแต่งเติมไป เพราะว่าถ้าทำแล้วมันมีความสุขก็ ก็ทำเถอะ เป็นการ รีแลกซ์ตัวเองเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง เนี่ยทุกคน มองมาก็สบายตาเตรียมความพร้อม วันหยุดนี้หลังจากที่จบภารกิจถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาพอก็จะ ซื้อเมล็ดพวกผักกาดพวกโน่นนี่นั่น ผักสวนครัวรั้วกินได้ก็จะมา โรยแล้วก็ปลูก เนี่ยทุกคนบ้านอาจารย์ ก็ปลูกตามอัตภาพนิดๆหน่อยๆอันนี้ก็เริ่มขึ้นละต้นพริกต้น มะละกอนี่ก็เสียดายเราไม่มีที่ลงมะละกอนี่พันธุ์ดีนะครับลูกดก แต่ก็เต็มที่แล้ว ก็คงต้องถอนทิ้ง เนี่ยทุกคน นี่แหละเป็นบรรยากาศยามเช้าที่เห็นแล้วก็ ต้องชื่นใจหายเหนื่อยครับ ใครไม่รู้แต่ผม แต่อาจารย์ว่าอาจารย์มีความสุขในการที่เราอยู่อย่างสงบ ตามอัตภาพ ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองได้รัก ได้มีโอกาสได้มีบุคคลสถานที่เวลาที่พอเหมาะพอควร เป็นกัลยาณมิตรเป็นสถานที่วัตถุสิ่งของที่เป็นสัปปายะในการใช้ชีวิต แค่นี้อาจารย์ก็เห็นว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับความเป็นมนุษย์ของอาจารย์ เช้านี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกทุกคนนะครับ สุขสันต์วันพฤหัสนะครับสวัสดีครับ